โหไกด์ ถ้าแกยุ่งขนาดนั้นน่ะ แกก็ซื้อรถยนต์สิ เดี๋ยวฉันขับไปส่งแม่เอง
ทำไมไม่ซื้อป้ายแดงไปเลยอ่ะ ซื้อรถมือสองแบบเนี้ย มันจะไปดีอะไรอ่ะ
รถแกอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ พี่เขายืมไปบ้านเพื่อนนะลูก บอกไปแป๊บเดียว
แม่แต่แกนัดลูกค้าไว้นะ มอเตอร์ไซค์ก็มีอ่ะทำไมไม่เอาไปกันอ่ะ แม่ครับวันนี้แม่ไปหาหมออ่ะเจ็บปวดตรงไหนอ่ะแม่บอกหมอให้หมดนะ แล้วหมอว่ายังไงบ้างอ่ะแม่ก็บอกไกนะ
จ้าลูก
ไกเป็นห่วงแม่นะวันนี้ไม่ได้ไปส่งแม่ด้วยอ่ะ
ไกด์ วันนี้เวรแกนี่ อย่าลืมไปส่งแม่ไปโรงพยาบาลด้วยนะ พอดี พี่กับบีอ่ะว่าจะไปเที่ยวแม่กำปองกันนะ
พี่อัน เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอพี่ว่าวันนี้แกติดงานให้พี่กับพี่เบียร์ไปส่งแม่ก่อน
ไกด์ แกก็ไปส่งแม่บ้างสิ ฉันสองคนเนี่ยนั่งรถไปส่งแม่2 ชั่วโมงกว่าจะถึงโรงพยาบาล แกมีหน้าที่แค่จ่ายตังค์แกจะไปรู้เลยว่ามันร้อนขนาดไหนอ่ะ ฉันกับพี่หยันเนี่ย นั่งรอยาแม่ก็ปาไปครึ่งวันละไม่ต้องทำอะไรกันพอดี ทั้งไปทั้งกลับอ่ะไม่ต้องทำอะไรกันละ
พี่ ก็ช่วยๆกันก่อนสิ แม่เราทั้งคนนะ
โถไกด์ ถ้าแกยุ่งขนาดนั้นน่ะ แกก็ซื้อรถยนต์สิ เดี๋ยวฉันขับไปส่งแม่เอง
พี่อันแต่แกขับรถยนต์ไม่เป็นพี่ก็รู้นี่
มันจะไปยากอะไรล่ะไกด์ แกซื้อมาเถอะนะ เดี๋ยวพี่สอนแกขับเอง ซื้อมาเลย
ซื้อมาเถอะไกด์ พี่ก็ว่าดีนะ จะได้เอาไปส่งแม่ด้วย เอาหน้า
ไกด์ แม่ว่าไกด์ซื้อรถก็ดีนะลูก ไปไหนมาไหนก็จะได้สะดวก ขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ แม่ก็เป็นห่วงมันอันตรายอ่ะลูก
แม่ วันนี้ใส่ลิปสีอะไรดีครับพี่แจง
เอาสีม่วงดำๆไปเลย
ได้ครับเออพี่แจง แกไม่รู้จะปรึกษาพี่แจงหน่อยอ่ะ แกว่าแกจะออกรถอะค่ะพี่แจง เอาไว้ขับไปไหนมาไหนจะได้สะดวกอะค่ะพี่แจง
ไกด์ ไกด์เพิ่งซื้อบ้านไม่ใช่หรอ นี่ จะซื้อรถอีกแล้วหรอ
ก็พี่อั๋นกับพี่เบียร์สิครับพี่แจงแนะนำให้ไกซื้อรถเอาไว้พาแม่ไปหาหมอครับพี่แจง
แล้วเรื่องรถอ่ะ ใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายล่ะ
ก็ไกด์นี่แหละครับ เพราะปกติแล้วเวลาพาแม่ไปหาหมออ่ะ ก็ขึ้นรถสาธารณะไกด์ก็เป็นคนออกอะครับ
ไกด์ ถ้าไกด์จะซื้อนะไกด์คำนวณค่าใช้จ่ายดีๆนะ
ไกด์ว่าจะซื้อรถมือสองเอาอะครับพี่แจง แค่พอขับได้ไปส่งแม่ไปโรงพยาบาลได้ก็เอาละครับ
ก็ดูดีๆละกัน
ได้ครับขอบคุณพี่แจงมากนะครับ หาลิฟต์ดีกว่า แม่ครับ แม่ แม่ แม่ออกมาดูอะไรนี่เร็ว
อ้าวไกด์ รถใครลูก
รถไกด์ไงแม่ไกด์ซื้อรถใหม่ครับ
โอ้ดีดีลูก
แม่แต่รถคันเนี้ยเป็นรถมือสองนะ แต่มันก็สภาพดีอยู่อะครับแม่ ไกด์ซื้อรถอะไกด์อยากให้แม่สบายเวลาแม่ไปหาหมออะแม่จะได้ไม่ต้องลำบาก
ขอบใจลูกมากนะ แล้วว่าแต่ลูกซื้อรถแล้วมีเงินใช้เหรอลูก
ไกด์ก็ผ่อนเอาอะครับแม่เดือนละ7,000 3 ปีอะก็หมดแล้วครับแม่
โอ้
ไกด์ ซื้อรถทั้งทีอ่ะ ทำไมไม่ซื้อป้ายแดงไปเลยอ่ะ ซื้อรถมือสองแบบเนี้ย มันจะไปดีอะไรอ่ะ
เอาไปคืนทันไหมเนี่ย ทำไมไม่ซื้อรถมือหนึ่งอ่ะ ซื้อมือสองมาทำไมอ่ะ
ไกด์กลัวผ่อนไม่ไหวนะพี่ รถคันเนี้ยก็ดีนะสภาพดีอยู่เลย ถึงจะเป็นมือสองก็เถอะ
สภาพดีเหรอ ลองมาขับดูหน่อยดิ ไปลองของใหม่ก่อน เดี๋ยวเช็คของให้ ว่าของดีจริงหรือเปล่า มาบี ไปนั่งรถเล่นกัน
อ่ะก็ได้ ขอลองรถใหม่หน่อยละกันนะ เออพี่อัน
อืม
เราไปขับรถเล่นแถวเซ็นทรัลไหม
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ เฮ้ย พี่ว่า เราชวนแท็กไปด้วยไหม
เอ
ดีป่ะ
อ ทางผ่านบ้านแต๊กพอดี
เออดีดีเดี๋ยวบีโทรบอกแท็กเลยนะ
ไป อ่ะได้
ว่าเดี๋ยวพี่ไปรับ
ได้จ้ะได้เลย
ได้
แม่ครับแกไปแต่งหน้าก่อนนะ
จ้าโชคดีนะลูก
ครับ แม่ แม่ รถแกอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ พี่เขายืมไปบ้านเพื่อนนะลูก บอกไปแป๊บเดียว
แม่แต่แกนัดลูกค้าไว้นะ มอเตอร์ไซค์ก็มีอ่ะทำไมไม่เอาไปกันอ่ะ
ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาลูก
แม่แต่มันจะไม่ทันแล้วเนี่ย มอเตอร์ไซค์อยู่ไหนแม่กุญแจอยู่ไหน
นู่นนู่นหน้าทีวี
ไปก่อนนะแม่
ขับรถดีๆนะลูกนะ
โอ้ยพี่อัน
หืม
มีรถใช้มันดีอย่างนี้นี่เองอะ
ไม่ต้องไปตาม
นั่งเย็นๆสบาย
อืม
ๆไป เอาสวยๆนะ
ได้เลย
ไปกันครับแม่แม่ แต่เดี๋ยวไกด์ไปส่งแม่เสร็จแล้วอ่ะไกด์ไปทำงานต่อก่อนนะแล้วถ้าแม่เสร็จอ่ะแม่โทรหาไกด์นะไกด์จะไปรับครับ
ไก่ แกไม่ต้องไปส่งแม่หรอกแกไปทำงานเถอะ เดี๋ยวพี่กับบีอ่ะไปส่งเอง เผื่อแม่ตรวจเสร็จเร็วอ่ะจะได้ไม่ต้องมารอแกไง ไปทำงานเถอะ
ใช่ใช่ลูก
ไม่ต้องเป็นห่วง
โอเคงั้นก็ได้เดี๋ยวแกเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วกันเนาะ ไกด์ไปแล้วนะครับแม่
จ้า
สวัสดีครับ
บี เสร็จหรือยังเนี่ย จะไปแล้วเนี่ย พี่ไปรอที่รถนะ
จ้าจ้า
แต่ครับแม่ เดี๋ยวไม่ทันเวลาหมอนะถือให้
ใครโทรมาแล้วเนี่ย แม่ <coughs> ฮัลโหลครับแม่ว่าไงครับ
ไกด์ ไกด์มารับแม่ที่โรงพยาบาลหน่อยลูก
ฮะ แม่ ก็พี่อ่านกับพี่บีเขาไปส่งแม่ไม่ใช่เหรอครับ แล้วเขาหายไปไหนล่ะ
พี่อ่านเขาโทรมาบอกว่าต้องไปเยี่ยมเพื่อนของบีเขาคลอดลูกนะลูก เลยโทรมาบอกให้แม่นั่งรถกลับเองอ่ะไกด์มารับแม่หน่อยนะ
นั่งรถกลับเอง ได้ครับแม่เดี๋ยวแกไปรับ ทานนี่ค่ะแม่ทอดมัน
จ้า
อร่อยมากเลยค่ะแม่ทอดมันร้านเนี้ย
แม่ไกด์ ใครเอารถไปไหนอะ
น้องมันขายรถไปแล้วอ่ะลูก
ฮะ ขายรถไปแล้ว ไกด์ไกด์ขายรถได้ยังไงอะ แล้วเราจะเอารถที่ไหนใช้
จริงด้วย
ก็มอเตอร์ไซค์ไง ปกติก็เห็นขับกันได้นี่ไม่เห็นจะยาก
ไกด์ แล้วถ้าแม่จะไปโรงพยาบาลอ่ะจะทำยังไงอ่ะ จะให้แม่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเหรอ ไกด์ไม่รักแม่เหรอ
ใช่ แกไม่รักแม่เหรอไกด์
นี่พี่สองคนอย่าเอาแม่มาอ้างได้ไหม พาแม่ไปหาหมองั้นเหรอ พาแม่ไปโรงพยาบาลงั้นเหรอ ฮะ พี่สองคนอ่ะพาแม่ไปโรงพยาบาลก็จริง แต่ก็ทิ้งแม่ไว้โรงพยาบาล แล้วก็พากันขับรถไปเที่ยวเนี่ยนะ ฮะ
ก็ซื้อรถมา มันก็ต้องใช้หรือเปล่าไกด์ จะพาแม่ไปส่งแค่โรงพยาบาลอ่ะ มันจะไปคุ้มอะไร
แต่ไกด์ซื้อรถมา ก็ให้พี่สองคนอ่ะขับส่งแม่ไปโรงพยาบาล ไม่ใช่ซื้อรถมาให้พี่สองคนขับไปเที่ยวเล่นแบบนี้
ไกด์ ไกด์ใจเย็นๆลูก
อ๋อ อย่างที่พี่เจงว่าไว้จริงๆ โอ้ย เจ
เอา
ขอโทษนะวันนี้มาสายมากเลยอ่ะ แล้ววันนี้ธีมอะไรนะงานเลยนะ
Happy Unicorn
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไกด์แล้วทำไมวันนี้มาสายจังเลยอ่ะ
ก็วันเนี้ย ขับมอเตอร์ไซค์มาเจ๊ อุ้ย เจ๊เจ๊รู้ไหมตั้งแต่ไกด์ซื้อรถมานะ ไกด์แทบไม่ได้ขับรถเลยเจ๊ แล้วน้ำมันอ่ะแกก็เติมไว้เต็มตลอด เผื่อเวลากลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ยเจ๊แม่จะไปโรงพยาบาลแม่ไปอะไรมา ไกด์ได้พาแม่ไปหาหมอไง แต่เนี่ยไกด์แทบไม่ได้ขับรถเลยเจ๊ แล้วแต่ละเดือนอ่ะเสียค่าน้ำมันอ่ะตั้งหลายพันไหนจะค่าซ่อมบำรุงค่าประกันอีกค่าโน่นนั่นนี่ หู
เอ้า แล้ว พี่ชายกับพี่สะใภ้เขาไม่ช่วยจ่ายเลยเหรอ
ไม่อะเจ๊เอาแต่ขับอย่างเดียวเลย เนี่ยแล้วอย่างเวลาไกด์ใช้งานอย่างเงี้ย ไกด์ก็ไม่ได้ใช้
นี่ไกด์ ไกด์ซื้อรถมา ไกด์ต้องเป็นคนผ่อน น้ำมันก็ยังต้องเป็นคนเติม
ใช่เจ๊
เวลาไปเช็คระยะอะไรอ่ะ ไกด์ก็ต้องเป็นคนจ่าย พี่ว่าถ้าไกด์ซื้อมาแล้วไกด์ไม่ได้ใช้แบบเนี้ย ไกด์ขายไปเถอะ แล้วถ้าไกด์จะพาแม่ไปหาหมออ่ะไกด์ก็เรียกแกร็บเอาสิ มันอาจจะแพงหน่อยแต่พี่ว่ามันสบายใจดีนะ เดือนหนึ่งอ่ะไกด์พาแม่ไปหาหมออ่ะ2-3 ครั้งเอง ดีกว่าซื้อมาแล้วอ่ะผ่อน เติมน้ำมัน จ่ายทุกอย่างเลยแต่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ แล้วพี่ชายไกด์อ่ะกับเมียเขาอ่ะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า แต่งงานไปแล้วอ่ะยังมาอยู่บ้านน้องใช้รถน้อง พี่ว่าแบบเนี้ย มันแย่มากเลยนะ พี่อ่ะเป็นพี่สาวคนโต พี่ยังไม่เคยไปเบียดเบียนน้องๆพี่แบบนี้เลยไกด์
พี่ชายอ่ะเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
ไกด์ แกห่วงรถเหรอ พี่ขับนิดขับหน่อย ทำเป็นห่วงนะ ทำไม
พอพอลูก
ใช่พี่ มันกวนเราใช้รถมันสิ
ทำไมวะ
หยุดหยุดพอพอพออย่าทะเลาะกันลูก น้องมันก็ขายรถไปแล้วอะ ถ้าอยากจะซื้อใหม่อะก็ซื้อกันเองก็แล้วกัน ผ่อนใครผ่อนมัน มันจะได้ไม่มีปัญหา
แม่ก็เข้าข้างแต่ไกด์อ่ะ
จะไม่ให้เข้าข้างได้ไง บ้านเนี้ยไกด์มันก็ผ่อน แล้ว แกก็พาเมียมาอยู่ด้วยอ่ะ ค่าน้ำค่าไฟ ถ้าไม่ทวง ก็ไม่เคยช่วยจ่าย แล้วอย่างเงี้ย จะให้แม่เข้าข้างใครล่ะ
แม่
แล้ว ตอนที่พาแม่ไปโรงพยาบาลอะ ทุกครั้งก็ทวงค่ารถ ไกด์ก็ช่วยจ่ายให้ตลอด
ลำพังแม่คนเดียวอ่ะฉันเลี้ยงได้หรอนะ แต่นี่อะไรอ่ะ พี่มีครอบครัวแล้วอ่ะ ยังต้องมารบกวนลำบากฉันอีกอ่ะ ให้ฉันต้องเลี้ยงดูพี่อีกสองคนอ่ะฉันไม่ไหวหรอกนะ
ไกด์
แม่ว่านะ ลูกทั้งสองก็โตแล้ว ควรจะแยกบ้านแยกครอบครัวไปได้แล้ว ไม่ใช่เกาะน้องเกาะแม่อยู่อย่างนี้ แม่สงสารน้อง
แม่
ได้พี่อัน เขาไล่เราขนาดนี้แล้วอะ เราไปเช่าบ้านอยู่ก็ได้ไม่ต้องง้อมัน ไปเถอะพี่อัน
แม่ครับ ไกขอบคุณแม่มากนะครับ ที่แม่เข้าใจไกอ่ะ
ไกด์ แม่เป็นแม่แม่ก็ต้องแยกแยะ รักลูกให้เท่ากัน แม่ไม่อยากให้ลูกอ่ะ ต้องมาทะเลาะกัน เอาเปรียบกันแบบนี้ ไม่อยากให้พี่น้อง เป็นแบบนี้ บางครั้งนะลูก ความถูกต้องอ่ะ มันก็อาจจะทำให้ไม่ถูกใจใครบางคน มันเป็นความถูกต้องแม่ก็ต้องทำ แม่ทนให้ไกด์อ่ะ ลำบากอยู่คนเดียวไม่ได้ละลูก แม่สงสารไกด์
แม่ ไกขอบคุณแม่มากนะครับ